เอาละครับสวัสดีด้วยนะฮะ เพื่อนชุบนะครับรอบสองนะฮะบิจาลงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะ มีช็อตเด็ดด้วยนะที่บิจ้าฆ่ามันได้เลยนะ หนูต้องดูด้วยนะ ตัดมาจังหวะนี้นะครับโอ้ไม่ต้องกลัวนะพยาบาลเยอะมากเลยนะครับ เอาละครับวิธีการของเบจ้านะฮะศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับเบจ้ามีควันนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับไปซื้อมานะครับ เก็บควันนะครับ เก็บที่สิ่งที่จำเป็นนะฮะ โยนไปนะครับ โยนไปนะฮะ เอาแล้วครับ ศัตรูอยู่นะฮะ มันก็ยิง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  ครับเบจ้าจังหวะนี้สอยเรียบร้อยนะครับโอ้โหตะขาที่ไม่ใช่บอทด้วยนะ